วางจิตผิดมีอะไรมีหกประเภทหนึ่งหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นี่ต่ากับสารีบุตรสารีบุตรยังไม่รู้เลยอัครสาวกเบื้องขวาต้องมาถามพระพุทธเจ้าว่าให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่นิสงใหญ่ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงใหญ่พูเจ้าก็แจกแจงมาเจ็ดแบบก็ไล่จากหกแบบแรก พวกนี้ยังไม่พน้นนรกยังไม่พ้นนรกคือเป็นอาคามีนั่นเองเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมากลับมาสู่กรมภพซึ่งมีนรกกัเนชาลเปลววิสัยมนุษย์เทวดากามภพโดยไล่าจากการวางจิตแบบแรกที่บอกไปคือหวังผลในทานมีจิตปุกพันในผลมุ่งการสังมเนี่ยนะพวกที่สองไม่คิดแบบแรกแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีพวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดน,นึงคือชั้นดาวดึง พวกแรกนี้ได้จาตุมหาราชิกะแต่หลังจากตายแล้วเนี่ยก็เป็นอาคามีคือต้องกลับมาเกิดในกามภพไม่พ้นนรกพวกที่สามไม่คิดสองแบบแรกแต่คิดว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่อยากให้เสียประเพณีพวกนี้มาเกิดในชั้นยามาสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งแต่หลังจากสินกส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในชั้นยามา ก็จะเป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีกเหมือนกันพวกที่สี่ต่อมาเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าสงสารสมณะมพวกนี้มาเกิดในชั้นดุสิตนะแต่หลังจากตายแล้วเหมือนกันคือเป็นอาคามีไม่รอดอีกอีกพวกหนึง่งคิดคล้ายๆกัน วัสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรแต่เพราะเชื่อฤาษีที่แนะนํามาในครั้งก่อนพวกนี้มาเกิดในชั้นนิมมานราดีสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่ตายไปก็เป็นอาคามีไม่รอดอีกพวกที่หกไม่คิดทั้งห้าแบบแต่คิดว่าให้ทานเนี่ยเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณัตใจเราอาจจะได้ยินคนสอนเยอะว่าให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้ว เราก็ทําโอเคดีไหมดีมาเกิดเป็นเทวดาเราปรลณิมิตาวสาวตัติสูงสุดในชั้นกรรมภพเทวดากรรมภพเนี่ยจะมีหกชั้นจาตุมาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิม,มาน,นารดีปรลณิมิตวสวตัตินี่พวกนี้มาชั้นที่หกเลยแต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็ไม่รอดเป็นอาคามีเหมือนกันไปดูแบบที่เจ็ดพวกนี้รอด จ็ดหลอดไม่คิดหกแบบดังนั้นความคิดในหกแบบเกิดขึ้นมาในใจย,ยมมยมทิ้งไม่ฉันจะไม่หวังผลในทานฉันจะไม่ผูกพันฉันจะไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรืออะไรวางหมดยมคิดแบบที่เจ็ดให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตแล้วแต่สำนวนการแปลของแต่ละสำนักพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากตายจากพรหมกายิการแล้วเขาจะเป็นอนาคามีพระสูตรจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมพระองค์เปลี่ยนจากอาคามีเป็นอนาคามีนิดเดียวเท่านั้นเองดังนั้นอ่านพระสูตรต้องอ่านดีๆละเอียดพระเจ้าละเอียดเปลี่ยนนิดเดียคําเดียวอนาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาไม่กลับมาสู่กรรมภพคือนรกกําเนริชานเปลยวิสัยมนุษย์เทวรากรารมภพไม่ต้องมาก้อนนี้แล้ว หลือภพที่เขาเกิดคือรูปภปพกับรูปภปพเทวดาเท่านั้นแล้วการเกิดของเขาอีกหนึ่งครั้งหลังจากตายจากปรินิพาน